นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานุสติเมตตาจะ อสุขังมรณสติ อิติมาจตุลาลคากาสปาจวิปัสสนาติอิมัสสะธัมมปริยายัสสะ อาโทสาทายสมันเตหิสักจังโสตโปติณ บัดนี้ จะได้บรรยายธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก่อนอื่น ขอแสดงความยินดี และอนุโมทนา ในความตั้งใจดีของท่านผู้จัดรายการ ซึ่งเปิดโอกาส ให้อาตมาภาพ ได้มาแสดงธรรม เพื่อเป็นการรักษาจารีตประเพณี ของพระบุรพาจารย์ของเรา พระบุรพาจารย์ ของเราที่มีบทบาทและมีความสำคัญ ซึ่งนำความเจริญ ทางปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรม มาสู่วัดนี้ รวมทั้งภาคอีสานทั้งหมด ได้แก่เจ้าพระคุณบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ ซึ่งวัดบรมนิวาสกับวัดปทุมวนาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงยกให้เป็นที่ พำนักอาศัยของพระภิกษุสงฆ์ ทางภาคอีสาน เพื่อจะได้มาศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม และปฏิบัติธรรม โดยมีเจ้าพระคุณบาลี เป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นท่านนำ และท่านผู้นี้ ภายหลังได้รับสมณศักดิ์ อยู่ในระดับสูง ถึงขนาดรอง เป็นเจ้าคณะรองสมเด็จ เป็นเจ้าคุณชั้นพรหม เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีใคร ที่ได้รับสมณศักดิ์สูงส่งเหมือนอย่างพระคุณท่าน เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วชาวอีสานซึ่งเป็นลูกหลาน มักจะพูดถึงท่านว่าเจ้าพระคุณในโกศ หมายถึงว่าท่านมรณภาพแล้วได้รับพระราชทานโกศเป็นเกียรติยศ เป็นองค์แรกของภาคอีสาน ครั้นภายหลังท่านเจ้าพระคุณองค์นี้ ได้ลูกศิษย์องค์สำคัญสององค์ คือหนึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสมหาเถระ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้และเป็นสมเด็จองค์แรกของภาคอีสาน แล้วก็เป็นสังฆนายกองค์แรกของคณะสงฆ์ในประเทศไทยสมัยรัฐธรรมนูญสงฆ์ นี่องค์หนึ่ง และอีกองค์หนึ่งคือพระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์เสากันตสีโล เป็นพระเถระซึ่งสนใจในฝ่ายวิปัสสนาธุระ ดำเนินชีวิตในทางด้านปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานโดยตรง โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและการปกครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าพระคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ นับว่าเป็นดวงประทีปแก้วของภาคอีสาน นอกจากจะจะนำ การศึกษาทางฝ่ายปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรม นำความเจริญไปสู่ภาคอีสานในทางด้านศาสนศึกษา แล้วก็ยังยังได้นำหนังสือไทย ไปตั้งสอนที่ วัดสุปัตตนารามจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแห่งแรก หลังจากนั้นชาวไทยอีสานก็เริ่ม อ่านหนังสือไทยออกและเขียนหนังสือไทยเป็น แล้วก็ได้ส่งกุลบุตรเข้ามาศึกษาเล่าเรียนปริยัติธรรมในกรุงเทพมหานครมากขึ้นทุกทีทุกที จนกระทั่งปรากฏว่ามีพระเถรานุเถระทางฝ่ายอีสานมีบทบาทมีความสำคัญในวงการคณะสงฆ์หลายท่าน ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แต่ความจริง บรรดาท่านผู้ฟังเทศน์ทั้งหลาย อาจจะได้ยินเพียง ในสมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นว่ามีพระกรรมฐาน แต่ความจริงกรรมฐานทางสายอาจารย์มั่นอาจารย์เสานี้มีมาก่อนแล้ว กำเนิดคณะธรรมยุทธ์ในจังหวัดอุบลเกิดขึ้นโดยคณะกรรมฐาน โดยเจ้าพระคุณพระอริยกวีอ่อนซึ่งได้ถูกสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ไปประดิษฐานคณะธรรมยุทธ์ลงที่วัดศรีอุบลรัตนาราม ท่านองค์นี้ได้นำ ปริยัติธรรมและการปฏิบัติธรรมไปเผยแพร่ ตามแบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่ และเราก็เริ่มมีพระกรรมฐานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ครั้นมาภายหลัง ลูกศิษย์ของเจ้าพระคุณองค์นั้นคือพระอาจารย์ศรีทาชยเสโน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพารามจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นผู้หนักแน่นในพระกรรมฐาน ได้ปฏิบัติกรรมฐานอยู่เงียบๆโดยลำพัง องค์เดียวโดยไม่ได้มีการเผยแพร่ให้กว้างขวางออกไป แต่ท่านมาภายหลังนี้ ท่านเจ้าพระคุณอุบาลี ได้ศึกษาการปฏิบัติกรรมฐานในสำนักของอาจารย์ศรีทาและเจ้าคุณพระอริยกวีอ่อน แล้วก็ได้มาศึกษาปริยัติธรรมในกรุงเทพมหานคร ได้ข่าวแว่วๆว่าในตอนต้นไปพำนักอยู่ที่วัดพิชัยญาติ ธนบุรี แล้วภายหลังก็มีบัญชาให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส ได้มาจัดการศึกษาการปฏิบัติในวัดนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในสมัยที่ท่านเจ้าพระคุณอุบาลียังทรงมีชีวิตอยู่ ชื่อเสียงเกียรติยศในการแสดงธรรม หรือการแก้ปัญหาธรรมต่างๆ ปรากฏว่าท่านเป็นผู้ชาญฉลาด ในการให้ความรู้ทางด้านปริยัติและปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในยุคหลังๆนี้ ท่านเจ้าพระคุณองค์นี้ได้มาได้ลูกศิษย์ผู้ใหญ่สององค์ คือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสมหาเถระ ท่านองค์นี้จัดการปกครองการศึกษาทางฝ่ายปริยัติธรรม แต่ทางฝ่ายท่านอาจารย์เสาได้จัดการเผยแพร่ทางธุดงค์กรรมฐาน แล้วพวกเราก็มารู้กันว่ากรรมฐานมีเพียงแค่สมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นแต่แท้ที่จริงมีมานานแล้ว แต่มาสมัยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่น โดยท่านอาจารย์เสาอาจารย์มั่นได้นำคณะออกเดินธุดงค์ ไปพักแรมตามถ้ำตามเหวตามสถานที่วิเวกต่างๆแล้วก็ได้สร้างวัดสำนักกรรมฐานขึ้นในภาคอีสานเป็นจำนวนมาก จนปรากฏว่ามีจำนวนวัดเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหลายร้อยวัดในภาคอีสานในปัจจุบันนี้ ทีนี้เจ้าพระคุณดังที่กล่าวมานั้น ท่านปฏิบัติกรรมฐานโดยอาศัยอะไรเป็นหลัก ท่านอาศัยหลักอารักขกรรมฐานสี่ประการ ดังพุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นในเบื้องต้นว่าพุทธานุสติเมตตาจะเป็นต้น อารักขกรรมฐานคือกรรมฐานที่พึงสงวนรักษาไว้เป็นข้อปฏิบัติมีอยู่สี่ประการ คือหนึ่งพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า สอง อสุภกรรมฐานพิจารณากายให้เห็นเป็นของอสุภะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดโสโครกปฏิกูล สามการเจริญเมตตา สี่มรณสติการระลึกถึงความตาย อันนี้เป็นหลักกรรมฐานที่พระคุณเจ้าดังกล่าวมานั้นได้ยึดเป็นหลักปฏิบัติ อันนี้เป็นหลักปฏิบัติกรรมฐานที่มีอยู่ในคัมภีร์พระธรรม พุทธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ตามที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาหรือได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านแนะนำพร่ำสอน หมายถึงการเจริญพุทธคุณ เช่นอย่างเราทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น เรากล่าวคำว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาเป็นต้น อันนี้เป็นการเจริญพุทธคุณเป็นการเจริญพุทธานุสติด้วยบทบทสวดมนต์ และอีกอย่างหนึ่งการนึกพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าโดยยึดเอาพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่สามประการเป็นหลัก คือหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองคือรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วสอนบุคคลอื่นให้รู้ตามด้วยอันนี้เป็นพระปัญญาคุณ พระคุณประการที่สองพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากกิเลสน้อยใหญ่ทั้งปวงแม้กิเลสเท่าธุลีไม่มีเหลือติดอยู่ในพระทัยของพระองค์อันนี้เป็นพระปริสุทธิคุณ เมื่อพระองค์พร้อมด้วยพระคุณทั้งสองประการดังที่กล่าวมาพระคุณที่สามคือพระองค์เป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระทัยกว้างขวางเผื่อแผ่ แม้พระองค์จะบรรลุคุณธรรมเสวยวิมุตติสุขแล้วก็ยังไม่ทรงเห็นแก่ตัว ยังสู้อุตสาห์สละความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยส่วนพระองค์แสดงพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ และมีผู้ปฏิบัติตามได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามอย่างพระองค์มีจำนวนไม่น้อยอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ที่ทรงพร้อมด้วยพระคุณอันใหญ่สามประการดังกล่าวมาชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้บทปฏิบัติเกี่ยวกับการเจริญกรรมฐาน ด้วยการเจริญพุทธานุสติ ตามแบบอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอน ท่านก็ให้กำหนดรู้ลงที่จิต แล้วก็นึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ การบริกรรมภาวนาพุทโธเนี่ย เป็นโอบายอย่างหนึ่ง ซึ่งหาสิ่งให้สิ่งให้จิตของเรายึดมั่น จึงอยู่ในบางครั้งพระพุทธเจ้าสอนธรรมะให้ปล่อยวาง ให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ แต่อุบายวิธีการปฏิบัติกรรมฐานนั้นต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งให้จิตของเราติดอย่างเหนียวแน่น เช่นคำว่าพุทโธเป็นต้น วิธีบริกรรมภาวนาพุทโธ ท่านแนะนำให้นึกพุทโธไว้ที่จิตเอาจิตไว้กับพุทโธ ด้วยความตั้งใจประคับประคองจิตให้นึกพุทโธอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรานึกพุทโธไม่ต้องไปนึกอย่างอื่น แม้แต่คำว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตจะรู้เมื่อไรจิตจะสว่างไม่ต้องไปนึก หน้าที่มีแต่นึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว นึกจนกระทั่งจิตมันคล่องตัว คล่องขนาดไหนคล่องขนาดที่เราไม่ได้ตั้งใจจิตของเรานึกพุทโธเองโดยอัตโนมัติ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าจิตของเราติดกับพุทโธอย่างเหนียวแน่นแล้ว ลำพังแต่เราสามารถทำจิตให้ติดอยู่กับพุทโธไม่พลากจากกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการนึกพุทโธ ถ้าเราไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยเราอาจจะเห็นผลประโยชน์ในการนึกพุทโธ จะเป็นใครก็ตามถ้านึกพุทโธคำเดียวตลอดวันยังค่ำติดต่อกันไม่ขาดสายจนไม่ว่างเว้น จิตของท่านจะไม่มีโอกาสส่งกระแสไปสร้างบาปกรรมอย่างอื่น เพราะจิตอยู่พุทโธอย่างเหนียวแน่นแล้ว เมื่อจิตอยู่กับพุทโธอย่างเหนียวแน่น พุทธานุสติการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเริ่มจะได้ผล ได้ผลตรงที่เราสามารถเอาพุทโธมาสกัดกั้นบาปที่ใจเอาไว้ ทีนี้เมื่อเรานึกพุทโธไม่ขาดสายจิตติดอยู่กับพุทโธพุทโธอยู่กับจิตแล้ว ในเมื่อจิตของคนเราเนี่ย ถ้าหากว่าจิตมีเครื่องระลึกมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติตลอดเวลา ความสงบของจิตนั้นจะไม่เกิดขึ้นย่อมเป็นไปไม่ได้ อันนี้คืออุบายขั้นต้นแห่งการบริกรรมภาวนาพุทโธหรือพุทธานุสติ ทีนี้เมื่อผู้มาบริกรรมภาวนาพุทโธแล้ว เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าจิตของเราสงบ โดยธรรมชาติของจิตในเมื่อนึกอยู่กับสิ่งสิ่งเดียว นานๆเข้า จิตย่อมติดอยู่กับสิ่งนั้นในเมื่อติดอยู่กับสิ่งนั้นย่อมเกิดมีอาการสงบ ความสงบที่จะพึงปรากฏในขั้นแรก คือความเบากายความเบาใจ ถ้ากายรู้สึกว่าเบาเบาสบายสบายใจก็เบาเบาสบายสบาย ก็แสดงว่าจิตของเรากำลังเริ่มจะสงบแล้ว ทีนี้ต่อจากนั้นเมื่อเกิดมีกายเบาจิตเบา กายก็สงบจิตก็สงบ ในเมื่อกายสงบจิตสงบ สิ่งซึ่งเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติคือนิวรณ์ห้าก็ค่อยเบาลง พอหลังจากนั้นเมื่อจิตเกิดมีความสงบกันจริงๆแล้ว ปีติและความสุขย่อมเกิดขึ้น ในเมื่อปีติความสุขเกิดขึ้นในจิต จิตก็เพลิดเพลินอยู่กับปีติและความสุขนั้นลืมทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องอื่น จิตก็มุ่งตรงต่อความสงบเป็นลำดับ เริ่มต้นแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิเป็นลำดับลำดับไป ก็แสดงว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ กายควรจิตควรกายคล่องจิตคล่อง คือมันคล่องตัวทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะในขณะนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกว่ามีความสบายอย่างมาก บางทีเผลอนั่งสมาธิอยู่ตลอดคืนยังรุ่งถ้าจิตไม่ถอนจากสมาธิ อันนี้คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นในการภาวนาด้วยบริกรรมภาวนา แม้แต่เราจะบริกรรมภาวนาอย่างอื่นเมื่อผลเกิดขึ้นก็มีลักษณะอย่างเดียวกัน บริกรรมภาวนานี่ ในขั้นต้นเรานึกถึงบริกรรมภาวนาเรียกว่าวิตก เมื่อจิตจดจ้องอยู่กับบริกรรมภาวนานั้นไม่พลากจากกันเรียกว่าวิจาร ความดูดดื่มของจิตกับบริกรรมภาวนาซึมซาบเข้ากัน แล้วก็เกิดมีความอิ่มอกอิ่มใจเรียกว่าปีติ ในเมื่อปีติเกิดขึ้นสุขอันเป็นผลผลพลอยได้ก็ตามมา ในเมื่อปีติและสุขเป็นเครื่องเลี้ยงจิตจิตก็ย่อมดำเนินไปสู่ความสงบเรื่อยไปจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิ ทีนี้สมาธิมีสามขั้นตอนหนึ่งขณิกะสมาธิสองอุปจารสมาธิ สามอัปปนาสมาธิ ขณิกสมาธินั้นเราหมายเอากันเพียงแค่ไหน ความสงบวับแวบเพียงนิดหน่อยหรือมีแสงปรากฏปั๊บแล้วก็หายไปนั่นแสดงว่าจิตสงบนิดหน่อย อันนี้เรียกว่าขณิกสมาธิ เมื่อจิตสงบนิ่งว่างสว่างลงไป แล้วจิตยับยั้งอยู่ในความสงบได้นานพอสมควร ซึ่งเป็นสิ่งที่เสียดเข้าไปใกล้ต่อความสงบนิ่ง ความรู้สึกว่ามีลมหายใจปรากฏอยู่ความรู้สึกว่ามีกายก็ปรากฏอยู่ แต่จิตอยู่ในลักษณะที่มีปีติในความสุขตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าจิตอยู่ในอุปจารสมาธิ ครั้นจิตละเอียดยิ่งเข้าไปกว่านี้ปีติในความสุขหายไป แม้แต่กายซึ่งมีปรากฏอยู่ก็หายไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด ยังเหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียว และจิตรู้อยู่เฉพาะที่จิตอันเดียวเท่านั้น ไม่มีอาการแห่งความรู้สึกนึกคิดใดๆปรากฏขึ้น ไม่รู้เรื่องภายนอกกายก็ไม่มี ลมหายใจไม่มี มีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆนิ่งสว่างไสวอยู่ อันนี้เรียกว่าจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิ จิตอยู่ในอัปปนาสมาธินี้ท่านเรียกว่าจิตถึงขั้นสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานที่จิตอยู่ในความนิ่งสงบอย่างนี้จิตย่อมไม่เกิดความรู้ จึงมีคำกล่าวว่าผู้บริกรรมภาวนาพุทโธ จิตได้แต่เพียงแค่ขั้นสมถกรรมฐาน ท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นคำกล่าวที่ถูกต้อง แต่ความจริงถ้านักภาวนาได้สังเกตดูให้ดีแล้ว การบริกรรมภาวนาทุกอย่าง จะทำจิตให้สงบนิ่งลงเพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้น ลองคิดย้อนหลังไปดูสิว่า ถ้าหากว่าท่านผู้ใดเคยภาวนาพุทโธจิตสงบเป็นสมาธิได้ พอภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปพอจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้มสงบลงไปสว่างขึ้นมาแล้ว คำภาวนาพุทโธหายไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจได้ว่าการบริกรรมภาวนาจิตสงบลงได้เพียงแค่อุปจารสมาธิไม่ถึงอัปปนาสมาธิ เพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาทุกอย่างจึงทำจิตให้ถึงอัปปนาสมาธิหรือขั้นสมถะไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นการภาวนาพุทโธนี่จะได้ผลอย่างไร ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำในตอนนี้ว่า เมื่อภาวนาพุทโธทำจิตให้สงบนิ่งสว่างลงไปแล้วคำบริกรรมภาวนาหายไป เมื่อคำบริกรรมภาวนาหายไปแล้วไม่ต้องนึกถึงบริกรรมภาวนาอีก ให้กำหนดรู้จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่เท่านั้น และถ้าในช่วงนี้ลมหายใจปรากฏ ให้ยึดอารมณ์หายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปนึกคิดอะไร ความคิดว่าลมหายใจสั้นก็ไม่ต้องคิดลมหายใจยาวก็ไม่ต้องคิดเป็นแต่เพียงรู้อยู่เฉยๆเราเป็นผู้หายใจ แม้ว่าทำไมไม่คิดว่าลมหายใจสั้นหายใจยาวเราย่อมรู้ ในเมื่อผู้ภาวนามายึดอารมณ์หายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ หนักๆเข้าลมหายใจจะเป็นสื่อนำจิตให้ดำเนินเข้าไปสู่ความสงบอย่างแน่วแน่คืออัปปนาสมาธิ นี่ความเป็นจริงในประสบการณ์เป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ภาวนาพุทโธหรือบริกรรมภาวนา ทำทีไรจิตมันก็ไปสงบนิ่ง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 อยู่เพียงแค่ อัปปนาสมาธิไม่เกิดความรู้อะไร เมื่อจิตสงบนิ่งอยู่ในอัปปนาสมาธิไม่เกิดความรู้จริงๆมีแต่สภาวะรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว แต่เราจะทำปัญญาให้เกิดเมื่อใด เราพึงคอยสังเกตดูว่าจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิ พอปรากฏว่ามีร่างกาย เมื่อมีร่างกายแล้วความคิดย่อมเกิดขึ้น ในเมื่อเกิดความคิดขึ้นมาแล้วผู้ภาวนา ไม่ควรจะปล่อยโอกาส ให้ทำสติตามรู้ความคิดนั้นไปเรื่อยๆจิตคิดอะไรขึ้นมาก็กำหนดรู้เพียงแต่กำหนดรู้อย่างเดียวอย่าไปช่วยมันคิด ความคิดนั้นจะเป็นคิดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสารพัดอะไรก็แล้วแต่ หน้าที่ของผู้ปฏิบัติเพียงแค่ทำสติตามรู้อย่างเดียว ในเมื่อเรามาทำสติตามรู้ความคิดที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ก็เป็นการพิจารณาวิปัสสนากรรมฐาน เพราะความคิดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปมีปรากฏอยู่ในจิตตลอดเวลา ผู้ภาวนามาเอาความเกิดดับของความคิดเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก จิตย่อมซาบซึ้งและมีความรู้ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งนั้น แต่ถ้าหากว่าจิตของเราดูแต่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับอยู่เฉยๆไม่มีความรู้อะไรเกิดขึ้นพวงจิตก็อยู่ในแค่สมถะ แต่ถ้าหากว่าจิตเอาความเกิดดับเป็นเครื่องรู้สติเอาความเกิดดับเป็นเครื่องระลึก หนักๆเข้าจิตย่อมจะรู้ความเปลี่ยนแปลงของของความคิดเอง ในเมื่อกำหนดหมายความเปลี่ยนแปลงอนิจจสัญญาความสำคัญมั่นหมายว่าไม่เที่ยงย่อมเกิดขึ้นกับจิตของผู้ปฏิบัติ ในเมื่อจิตสำคัญมั่นหมายในความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงคือความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงคืออนิจจัง อนิจจังก็คือความไม่เที่ยงเมื่อจิตรู้ความไม่เที่ยงของสภาวะที่เกิดดับกับจิตจิตก็ย่อมก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาด้วยประการฉะนี้ แต่ถ้าหากว่าเมื่อท่านทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิแล้วเมื่อสมาธิถอนออกมาปล่อยโอกาสให้มันผ่านไป โดยไม่กำหนด รู้ความคิดต่อ ก็เป็นอันว่าการภาวนาจิตของท่านก็ติดอยู่เพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้นเอง ทีนี้สิ่งที่เป็นเครื่องหมายแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็หมายถึงความคิดที่เกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิตนั่นเอง ในเมื่อมีความคิดเกิดดับเกิดดับอยู่ภายในจิตจิตมีเครื่องรู้โดยเอาความเกิดดับเป็นเครื่องรู้สติเอาความเกิดดับเป็นเครื่องระลึก ในเมื่อเกิดมีความสำคัญมั่นหมายว่าไม่เที่ยงเกิดขึ้นภายในจิตจิตก็ก้าวเดินเข้าไปสู่วิปัสสนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงพึงสังเกตด้วยประการอย่างนี้ ทีนี้ ในเมื่อเรามาเจริญพุทธานุสติคือทำสมาธิในขั้นต้นจนคล่องตัวแล้ว เพื่อจะให้จิตของเราเนี่ย มีสติปัญญา ปฏิบัติตนไปสู่การพิจารณาในขั้นที่สองอันนี้เป็นแบบของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระอุบาลีสอน ตอนต้นเจริญพุทธานุสติเมื่อเจริญพุทธานุสติคล่องตัวแล้ว ขั้นต่อไปเพื่อจะฝึกหัดจิตให้เกิดสติปัญญา ท่านให้พิจารณาอสุภกรรมฐานซึ่งเรียกว่าอสุภัง ซึ่ง หมายถึงการ พิจารณาอาการสามสิบสอง อย่างพระภิกษุสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาในวันแรก พระอุปัชฌายะท่านสอนมูลกรรมฐานคือกรรมฐานห้า ท่านนำให้ว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ แล้วก็ว่าย้อนกลับมาตะโจทันตานะขาโลมาเกสา แล้วก็แนะนำให้พิจารณาสิ่งทั้งห้าให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งาม เพื่อจะให้จิตรู้ซึ้งลงไปถึงแก่นแห่งความเป็นจริงว่าเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดจริงๆเพื่อจะได้เป็นอุบายถ่ายถอนราคะความกำหนัดยินดีไม่ให้เกิดขึ้นกลุ่มลุมจิตใจ เราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขในพระธรรมวินัยสืบไป อันนี้เป็นการฝึกหัดจิตให้มีการก้าวเดินไปสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา ถ้าว่าใครจะสามารถกำหนดพิจารณาไปจนครบอาการสามสิบสองก็ได้ ในขั้นนี้ท่านสอนให้พิจารณากายทั้งปวงนี้ ให้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งาม